ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้คุณนกจะมาเล่าสู่กันฟังมาสาธิต เรื่องการแต่งตัวนะคะ ในช่วงหน้าหนาวของประเทศสวีเดนนะคะ ในช่วงหน้าหิมะนะคะว่าผู้คนนะคะพลเมืองของประเทศสวีเดน เวลาเขาออกไปข้างนอกนะคะ ที่มีหิมะตกหนักๆนะคะ ว่าเขาจะสวมเสื้อผ้ากันแบบไหนนะคะ คุณนกได้ทำคลิปเกี่ยวกับหิมะมาหลายหลายสิบคลิปแล้วนะคะ แต่คุณนกไม่เคยเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆเลยนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่ว่าการแต่งตัวการสวมเสื้อผ้าของแถบยุโรปนะคะ คุณนกจะเน้นประเทศสวีเดนนะคะ ว่าเขาแต่งตัวกันยังไงในอากาศที่มันอากาศที่ติดลบนะคะ ว่าเขาจะป้องกัน ให้ ให้ความอบอุ่นต่อร่างกายต่อร่างกายอย่างไรเวลาที่เขาออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้คุณนกจะมาสาธิตกันเลย ดูกันเลยนะคะ ตอนนี้คุณนกก็ สวมแล้วนะคะ กางเกง เสื้อผ้ายืดเป็น ชุด ชุดที่มัน ต้องใส่ไว้ด้านในนะคะ กัน ป้องกัน ความหนาวเข้ามานะคะ อันนี้คือชุดชุดที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูชุดที่สอง ชุดที่สองก็คือเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดก็จะมีฮู้ดนะคะ คุณนก คุณนกชอบสีนี้นะคะ คุณนกก็มีอยู่หลายตัวนะคะ แล้วก็มีสีดำ ก็มีฮู้ดนะคะ ให้ดูนะคะ มีฮู้ด คุณนกชอบสีนี้ค่ะ แล้วก็ มีอยู่หลายตัวนะคะ แล้วก็ จะเป็นเสื้อยืดแบบนี้ค่ะ เป็นทรงยาวนะคะ อันนี้ก็จะให้ความอบอุ่น คุณนกก็มีหลายตัวนะคะ หลายสี สีแดง สีแดง สีน้ำตาล แล้วก็สีเหลืองนะคะ อันนี้สีชมพู คุณนกมีหลายตัว <laughs> แต่อันนี้คุณนก คุณนกจะ เลือก อ่า เลือก เลือกสีนี้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ อันนี้กางเกงชุดที่หนึ่งนะคะ ขอโทษนะคะ อันนี้คือชุดกางเกงที่หนึ่ง ตัวด้านในนะคะเป็นผ้ายืดนะคะ แล้วก็คุณนกก็จะสวมเสื้อ ไม่ใช่สวมเสื้อสวมกางเกงอันนี้อีกนะคะ เข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวให้ เพื่อนดูกัน สวมเลย ให้เพื่อนดูเลยค่ะ อันนี้คือ ชุดที่สองนะคะ อันนี้คือกางเกงตัวที่สองนะคะ ผ้ายืดนะคะ เอาละ สองชั้นแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นเสื้อ คุณนกขอเลือก กางเกงนี่สองชั้นนะคะ เป็นด้านในเป็นเป็นผ้ายืดนะคะ ผ้าผ้ายืดที่ว่าให้ความอบอุ่นนะคะ เพราะว่าต้องมีนะคะ ต้องมี แล้วก็เป็นกางเกงผ้ายืดนี่คือชั้นที่สองนะคะ ปกติคุณนกก็จะใช้สวมยีนนะคะ ที่ประเทศสวีเดนนี่หน้าหนาวนี่เขาจะสวมเป็นยีน เป็นยีนจะดีที่สุดนะคะ อันนี้คุณนกเลือกเลยนะคะ คุณนกมีหลายสี แต่คุณนกชอบสีนี้มากๆเลยนะคะ อันนี้คือชั้นที่สองนะคะเพื่อนๆ อ้าวให้ดูกันเลย การแต่งตัวของก่อนที่จะออกไปข้างนอก อันนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือตัวที่สองนะคะ ใส่ให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ ผมคุณคนนกยาวนะคะ อืม พร้อมฮูด คุณนกชอบสีนี้ค่ะ อ้าว ต่อไป ต่อไปก็เป็นอันนี้ค่ะ คุณนกใช้อันนี้ก่อนนะคะ เพราะคุณนกชอบ ให้ อันนี้ก็คือผ้าพันคอค่ะ จัดไปเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นเลยสิคะ ต่อไปก็เป็นเสื้อ อันนี้ค่ะ อันนี้คือชั้นที่สามนะคะ คุณเพื่อนๆ ชั้นที่สามค่ะ ชั้นที่สามค่ะคุณเพื่อนๆ ค่ะ มาสาธิตกันต่อ อันนี้ชั้นที่สามนะคะ ชั้นที่สาม ชั้นที่สามฮูดด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไป รองเท้า ต่อไป รองเท้า รองเท้าก็เป็นรองเท้าที่ ต้องให้ความอบอุ่นนะคะ อันนี้คุณนกใส่ครึ่งน่องนะคะ ครึ่งน่องค่ะ มีซิปด้วยนะคะ สามารถรูดขึ้นมาถึงข้างบนนี้เลยนะคะ แต่คุณนกไม่ชอบจะรู้สึกอึดอัดนะคะ คุณนกก็เลยรูดแค่ครึ่งเดียวค่ะ ให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปถุงมือ ถุงมือนี่จะลืมไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ พร้อมแล้วนะคะ ทุกท่านเห็นอะไรไหมคะ รองเท้าพร้อม ถุงมือพร้อม ฮูดพร้อม เท่านี้แหละค่ะ ก็สามารถที่จะออก สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้แล้ว อากาศเย็นขนาดไหนนะคะ เราก็จะรู้สึกอบอุ่นนะคะ เพราะเรามีรองเท้า มีถุงมือ มีเสื้อโค้ทหนาๆนะคะ แล้วกางเกง รักกิ้งนะคะ ที่ให้ความอบอุ่นนะคะ เสร็จแล้ว สามารถออกไปข้างนอกได้เลยค่ะ ก็นี่คือ การแต่งตัวนะคะ ของทางประเทศแถบยุโรปนะคะ เวลาหิมะตกหนักๆนะคะ แล้วก็อากาศหนาวเย็นนะคะ เราก็ จะใส่เสื้อผ้าหนาๆอย่างนี้ค่ะ หลายชั้นนะคะ เพื่อให้ร่างร่างกายอบอุ่นนะคะ ตอนนี้คุณนก รู้สึก ร้อนแล้วค่ะ เพราะว่าคุณนกอยู่ในที่ทำงานนะคะ และในที่ทำงานของคุณนกนี่ มีแอร์ ทำความร้อนนะคะ แล้วคุณนกไปสวมเสื้อผ้าหนาๆแบบนี้ มันก็ยิ่งร้อนใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าการที่เราจะแต่งตัวแบบนี้ก็เฉพาะตอนที่เราจะออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเข้ามาข้างในแล้ว มาอยู่ในที่พักอาศัยหรือที่ทำงานแล้ว เราไม่สามารถที่จะ แต่งตัวแบบนี้ได้นะคะ <laughs> เพราะว่ามันร้อนมากๆนะคะ แต่งตัวแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะออกไปข้างนอกเท่านั้นนะคะ ทุกท่านนะคะ ทุกท่านคงจะเข้าใจนะคะ คุณนกก็มา present วิธีการแต่งตัวว่าแบบนี้ค่ะ โชว์กันเลยค่ะเพื่อนให้ดู ให้ดูเลยค่ะ แต่งตัวแบบนี้ โอเค โอเคนะคะ โอเค ค่ะ สำหรับคลิป คลิปคลิปนี้นะคะ คุณนก ก็ได้โชว์เพื่อนๆแล้วนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่ ได้วีซ่าภาษาสวีเดนวีซ่าก็คือนั่นก็คืออ การ สาธิต <laughs> สาธิตว่า แถบยูโรปานะคะ เวลาหน้าหนาวนะคะ หน้าหิมะตกหนักๆนี่ เวลาเขาจะออกไปข้างนอกนะคะ เขาจะแต่งตัวกันอย่างไรเพื่อให้ ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นใช่ไหมคะ คุณนกสาธิตแล้วใช่ไหมคะว่า ชิ้นแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเป็นกางเกงผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดแล้วก็เสื้อยืดนะคะ ที่มีเนื้อนุ่มเบาบางนะคะ แล้วก็ เป็นผ้ายืดที่ให้ความอบอุ่นมากๆเลยนะคะ นั่นคือชั้นแรกนะคะ อันนี้เราไม่ได้ไม่ไม่ต้องพูดถึง ชุด ชุดชั้นในใช่ไหมคะ ชั้นในเราต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้เราไม่นับใช่ไหมคะ ชุดชั้นในเราจะนับอ่า under under คือชุด ชุดผ้ายืดนะคะที่ให้ความอบอุ่นเนาะ นั่นคือชุดแรก ชุดที่สองก็จะเป็นถ้าสุภาพสตรีด้านผู้ใดนะคะ ที่ชอบลักกิ้งนะคะ ก็สวมเป็นลักกิ้งเป็นผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดที่ให้ความอบอุ่นนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นกางเกงยีนนะคะ แถบยุโรปนี่จะจะนิยมมากๆก็คือจะนิยมใส่กางเกงยีนนะคะ ซึ่งคุณนกเองก็นิยมใส่กางเกงยีนนะคะ แต่ในในคลิปนี้ที่คุณนกโชว์คุณนกจะโชว์เป็นลักกิ้งนะคะ เพราะจะสวมสวมง่ายหน่อย ถ้าเป็นกางเกงเนี่ยโอ้โห กางเกงยีนนี่มันต้องใช้ความสามารถมันต้องดึงนะคะว่า อืม เนาะแล้วก็ กางเกงก็เป็น ใส่ชั้นที่สองใช่ไหมคะ เป็นลักกิ้งหรือกางเกงยีนก็ได้ แล้วก็เสื้อยืดนะคะ เสื้อก็ใช้เป็นเสื้อยืดก็ได้ เสื้อยืดแขนยาวยาวลงมา หรือว่าจะใช้เสื้อยืดที่มันมันมีฮูดนะ อันนี้คุณนกเลือกที่ให้ทุกท่านชมนะก็เป็นเป็นเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดที่ให้ความอบอุ่น แล้วก็มีมีฮูดคลุมศีรษะใช่ไหมคะ แล้วอันนี้คือชั้นที่สองนะคะ ต่อไปก็เป็นชั้นที่สามเสื้อก็เป็นเสื้อโค้ทนี่ค่ะประเทศสวีเดนเขาจะมีเสื้อโค้ทนี่ หลายระดับเลยนะคะ ให้โค้ทที่ว่า บางๆแล้วโค้ทหนาสุด แล้วก็ก็จะมีเกรดด้วยนะเกรดว่าเสื้อโค้ทแบบนี้ใส่แล้วจะคุมความหนาวได้กี่องศาอีกองศาอะไรเงี้ยมันก็จะมีอีกนะคะ มันมีหลายระดับนะคะ แต่ของคุณนกนี่คุณนกจะเลือกไอ้เสื้อเสื้อเสื้อโค้ทปานกลาง แล้วก็เสื้อโค้ทเป็นระดับยาว ยาวยาวยาวแค่ระดับเอวที่คุณนก เพื่อนๆที่ติดตามคุณนกอยู่จะเห็นคุณนกใส่ใช่ไหมคะแล้วก็ยาวลงมาอย่างที่คุณนกโชว์คลิปคลิปนี้นะคะ แล้วก็บางบางท่านก็จะยาวยาวคลุมหัวเข่าลงไปถึงถึงน่องเลยอ่ะ อืมมันมีอืมแล้วก็ พูดถึงเสื้อโค้ทแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อไปก็ขาดไม่ได้ก็คือรองเท้า รองเท้านี่ก็มีอย่างอย่างระดับระดับเลยเลยตะปุ่มขึ้นมา หรือก็ใส่มาถึงไอ้กลางกลาง กลางน่อง <laughs> พูดนะ บางบางบางท่านที่ชอบเนาะก็จะใส่ขึ้นมาเกือบถึงหัวเข่าเลย รองเท้านี่มันก็จะมีหลายระดับเนาะต้องเป็นรองเท้าที่ให้ความอบอุ่นและเป็นรองเท้าที่ใส่หน้าหิมะด้วยนะคะ จะมาใส่รองเท้าหน้าหน้าหน้าร้อนไม่ได้นะคะ <laughs> ที่นี่ไม่ได้นะคะ แต่งตัวก็ต้องแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะต้องต้องแต่งตัวให้ถูกกับสภาพอากาศด้วยนะคะ เมืองไทยเรานี่จะแต่งตัวอย่างไรก็ได้นะรองเท้าอย่างไรก็ได้ อันนี้ไม่ได้นะคะ ต้องแต่งตัวให้ถูก ตาม ฤดูกาลนะคะ หน้าหนาวคุณจะแต่งตัวอย่างไร หน้าหิมะตกคุณจะต้องสวมรองเท้ายังไง ใส่เสื้อผ้าอย่างไร หน้าร้อนคุณจะแต่งตัวอย่างไร อันนี้มันมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็หน้า vår หน้า vår คือหน้าใบไม้ผลิคุณจะแต่งตัวอย่างไรอีกนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าหน้า vår อีกนะคะ หน้า vår คือหน้าใบไม้ผลินะคะ แล้วก็ นอกจากนี้ก็ยังจะมีหน้าใบไม้ร่วงนั่นก็คือหน้า höst ใช่ไหมคะ หน้า höst กับ หน้า höst กับหน้าใบไม้ร่วงนี่อาจจะใช้เสื้อผ้าเสื้อผ้าเหมือนกันก็ได้นะคะ แต่แต่แต่ถ้าบางคนที่แบบประหยัดประหยัดก็ใช้ vår กับ höst เนี่ยได้เหมือนกันนะคะ แต่บางคนนี่เขาก็ แต่งตัวแบบพิถีพิถันหน่อยก็อืมเสื้อหน้าหน้าใบไม้ผลิก็เสื้อหน้าหน้าใบไม้ผลิหน้า หน้า höst ก็หน้า höst นะคะอืม แต่ว่า vår กับ höst นี่ใช้แทนกันได้นะคะ แต่ vinter นี่ใช้แทนไม่ได้นะคะ ต้องเป็นเสื้อผ้าต้องของ vinter เลยจริงๆนะคะพูดถึงรองเท้าต่อไปก็ต้องเป็นถุงมือ ถุงมือนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า ถ้าอากาศติดลบมากๆเลยนะคะ ถุงมือก็ต้องมีหลายระดับนะคะ มันต้องมีมีเกรดด้วยนะคะ ว่า ถุงมืออันนี้ใส่ระดับ อุณหภูมิเท่าไหร่ ติดลบเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า บางครั้งนี่มันติดลบมากๆเนี่ยถุงมือที่เราซื้อนะคะ มันก็ไม่สามารถที่ป้องกันได้ เราจะต้องซื้อถุงมือที่มันมีระดับความกันความหนาวเย็นตามระดับการติดลบอะค่ะทุกท่านคงเข้าใจใช่ไหมคะถุงมือ ต่อไปก็จะมีไอ้ผ้าพันคอ คุณนกนี่ไม่เป็นคนไม่ชอบใช้ผ้าพันคอนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ก็เสนอให้ให้ดูเลยนะคะ ผ้าพันคอนี่มีเยอะผ้าพันคอถุงมือ ถุงมือแล้วก็รองเท้า แล้วก็ถุงเท้าก็ถุงเท้าก็จะต้องหนาๆเลยนะคะคุณคุณนกลืมสาธิตถุงถุงเท้าไปถุงเท้านี่ต้องใช้หนาๆนะคะเพื่อกันเพื่อกันความหนาวเย็นนะคะเพราะ ต้องทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องให้ความอบอุ่นเวลาออกไปข้างนอกนี่ ออกไปข้างนอกนี่ก็สบายทุกท่านก็จะเห็นคลิปนะคะว่าเออแถบยุโรป้าเวลาหิมะตกนี่เขาเดินออกไปข้างนอกกันแบบซิลๆใช้ชีวิตตามปกติเพราะว่า เขามีเสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นนะคะป้องกันความหนาวเย็นนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ <laughs> อันนี้เล่าสู่กันฟังเนาะ สำหรับคุณนกเองนี่ เล่าต่อกัน สำหรับคุณนกเองนี่ ทุกท่านก็คงจะ อยากจะทราบว่าคุณนกนี่มาอยู่ ไอสวีเดนนี่นานหรือยังคุณนกอยู่นานแล้วค่ะอยู่เกือบยี่สิบปีแล้วเนาะความหนาวเย็นนี่ก็ชินแล้วล่ะ <laughs> ทุกทุกท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอของคุณนกนะคะเมื่อคลิปที่แล้วคุณนกก็ได้โชว์เนาะได้โชว์ คลิปคลิปหนึ่งนะคะที่คุณนกไป เล่นเล่นน้ำ เล่นน้ำบ่อกลางทะเลสาบน้ำแข็งตอนแรกมันจะเป็นทะเลสาบน้ำจืดมันจะมีน้ำใช่ไหมแต่ตอนนี้มันมันไม่มีน้ำแล้วค่ะมันมันมีแต่เป็นเป็นน้ำแข็งหมดแล้วมันน้ำแข็งมันปกคลุมหมดแล้วค่ะน้ำแข็งมันจะอยู่ข้างบนและข้างล่างจะเป็นน้ำใช่ไหมคะก็อย่างที่คุณนกเล่าเลยไหมคะว่า วันนั้นคุณนกก็จะไปเล่นน้ำบ่อเล่นน้ำบ่อก็เจาะกันเจาะบ่อเห็นไหมคะบ่อเล็กๆเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมนั่นเลยค่ะแต่ถ้าเล่นนี่ไม่ใช่เล่นเหมือนเหมือนลงไปจุ่มเสร็จปุ๊บต้องรีบขึ้นเลยนะคะเพราะว่า น้ำที่เราลงไปแช่ มันโอ้โหมันเย็นมากๆเลยนะคะ แต่คุณนกไม่ได้โชว์เพื่อนๆนะว่าตอนที่คุณนกลงไปแช่น้ำคุณนก โชว์โพสโพส ใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมใช่ไหมคะแล้วก็ ให้เพื่อนๆรู้ว่าคุณนกเตรียมจะเล่นน้ำแต่คุณนกก็ต้องทำคลิปวิดีโอก่อนนะคะก่อนที่จะลงไปแช่ใช่ไหมคะถ้าลงไปแช่แล้วไม่สามารถที่จะทำคลิปวิดีโอได้เพราะมันหนาวใช่ไหมคะก็ต้องทำก่อนแล้วก็ตอนที่ลงไปแช่ไม่ได้ทำนะคะเพราะว่า คุณนกก็ ทำก่อนก่อนที่ลงไปแช่ใช่ไหม อ่ะคลิปนี้ขอเล่านิดนึงเล่าสู่กันฟังเนาะ แช่เสร็จปุ๊บต้องวิ่งไปวิ่งไปที่ bastu bastu ก็คือห้องห้องอบไอไอร้อนอ่ะบ้านเราก็จะเรียกว่าห้องอบไอไอไอร้อนใช่ไหมคะ พอแช่เสร็จก็ต้องวิ่งไปแล้วก่อนที่จะลงไปแช่เราจะต้อง ทำ ห้อง bastu ห้องอบไอร้อนให้ร้อนก่อนนะคะหลังจากนั้นพอเราแช่เสร็จนะคะเราก็วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปก็ให้ความอบอุ่นแล้วก็ ร่างกายเราก็ได้รับความอบอุ่นแล้วก็ไม่มีไม่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะอันนี้คือคือ เราสู่กันฟังเนาะว่าประเทศสวีเดน เวลาหน้าหิมะเนี่ยเวลาเขา จะเล่นน้ำน้ำน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำแข็ง <laughs> เขาก็ต้องเจาะลงไปเนาะแล้วเขาเล่นกันอย่างไรนะคะ ไม่ใช่เล่นแล้วก็แช่กันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนหน้าร้อนไม่ใช่ใช่นะคะ ก็ลงไปแค่แป๊บเดียวนะคะสักยี่สิบสามสิบวิอ่ะอืมเนาะไม่ใช่นาทีนะคะ ไม่ใช่ยี่สิบสามสิบนาทีไม่ใช่นะคะยี่สิบสามสิบวิลงไปจุ่มอะไรอย่างเงี้ยจุ่มเสร็จก็ รีบขึ้นเลยค่ะ อืมเนาะ โอ้ถ้าถ้าแช่ตลอดนี่ไม่ได้แล้วค่ะปอดบวม ตายแน่ๆเลย <laughs> ไข้หวัดใหญ่เล่นงานเนาะและตอนนี้โควิดด้วยเนาะ <laughs> มันไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่แล้วนะคะมันจะโควิดเข้ามา เราก็ต้อง ป้องกันตัวเองนะคะ ถ้าถ้าจะเล่นน้ำบ่อ คุณนกเรียกว่าน้ำบ่อ น้ำบ่อทะเลน้ำแข็งก็แล้วกัน จะเรียกว่าทะเลน้ำจืดไม่ได้แล้ว ตอนนี้มันเป็นทะเลน้ำแข็งไปหมดเลยนะคะ ข้างบนจะเป็นน้ำแข็งแต่ด้านล่างจะเป็นเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำ ก็ คลิปหน้านะคะ ถ้าคุณนกมีโอกาสนะคะ ถ้าคุณนกมีโอกาสที่จะไปตก ตก ตกปลาในทะเลสาบน้ำแข็งนะคะ คุณนกก็จะทำคลิป วิดีโอโชว์เพื่อนๆอีกนะเล่าสู่กันฟังนะคะ คุณนกก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะว่า เวลาหน้าหิมะ คนที่เขาชอบตกปลาเนี่ยเขาจะไปตกกันยังไงในเมื่อทะเลสาบน้ำ น้ำจืดนะคะมันเป็นน้ำแข็งไปหมดเนี่ยเขาจะ ตกปลากันเขาจะทำอย่างไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณนกถ้าคุณนกมีโอกาสนะคะ ไปตกปลานะคะ คุณนกก็จะทำคลิปวิดีโอ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะว่า หน้าหน้าหิมะเนี่ยเวลาเขาตกปลาเนี่ยเขาตกกันอย่างไรก็มีวิธีแบบไหนนะคะ ถึงจะถึงจะตกปลาได้นะคะ เพราะว่าทะเลสาบน้ำจืดมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยใช่ไหมคะอืม ถ้าคุณนกมีโอกาสนะคะ คุณนกสัญญานะคะ คุณนกจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ติดตามคุณนกนะคะ และจะได้ รู้ได้มีประสบการณ์ร่วมไปกับคุณนกด้วยนะคะ ว่าประเทศยูโรป้าเวลาหน้าหิมะตกเขาใช้ชีวิตกันอย่างไร การแต่งตัวแล้วก็การตกปลาตกปลาในทะเลสาบน้ำแข็งนะก็ทำกันอย่างไรนะคะ <coughs> ก็โทษนะคะ เริ่มอีกละ อืม เรามาหามาเรามา เรียนรู้และมาหาประสบการณ์ด้วยกันนะคะ มากับคุณคุณนกเลยนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟัง ช่อง Kanlayapha Madam จนจบคลิปคลิปนี้นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ